บุงเพื่อเอาพ่อกับแม่ไปด้วย เพราะความกตัญญูและไม่อยากทิ้งท่านเอาไว้ที่บ้านนะคะยามแก่ชรา ภาพนี้เลยเป็นบทสะท้อน หรือเป็นภาพสะท้อนที่เรียกว่าคุณธรรมแห่งความรักแท้ที่ไม่ควรถูกลืมเลือน ดังนั้นอ้าวข้างหลังผู้ชายถามหน่อย นะอ้วนๆนั้นน่ะที่ค้ำข้างหลังไปน่ะความกตัญญูหมายถึงอะไร ใส่ชุดนักเรียนตอบความกตัญญูหมายถึงอะไรครับผม คือ รู้บุญคุณ ของ ผู้มีพระคุณใครก็ได้ที่มีพระคุณกับเราเราจะต้องสำนึกในบุญคุณใช่ไหม หนึ่งพ่อ แม่สองพี่น้องสามลุงป้าน้าอา วงตระกูลของเรามีพระคุณกับเรา ต่อไปจะเป็นเพื่อนฝูงครู ต่อไปจะเป็นผู้นำชุมชนต่อไปจะเป็นผู้ปกครองแว่นแคว้นอย่างเช่นประเทศไทยเราก็จะมีใครคะ นายหลวงและพระราชินีและมีผู้บริหารบ้านเมืองคือนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้เรามีสวัสดิภาพมี คุณภาพที่ดีดังนั้นนายกรัฐมนตรีก็เลยจะต้องมาตอบโจทย์สังคมแล้วก็แก้ไขปัญหานั้นๆนะคะดังนั้นท่านเหล่านั้นก็ถือว่ามีพระคุณกับเรานะในฐานะที่เราได้รับความดีและความสงบเย็นสิ่งที่เราควรจะต้องตอบแทนก็คือกตะเว กตะเวทีหมายถึงอะไร รู้คุณแล้วต้องตอบแทน พระคุณนั่นหมายถึงการแสดงนะออกซึ่งความกตัญญูนั่นเองนะคะ ในวัฒนธรรมพุทธได้แบ่งบุญคุณของผู้มีอุปการะคือพ่อกับแม่ของเราไว้ห้าอย่างด้วยกัน หนึ่งให้ชีวิตและร่างกายจริงไหม ให้ข้าวและน้ำที่อยู่อาศัยจริงไหม ให้การดูแล รักษาไม่ให้เราเกิดอันตรายยามเจ็บไข้ได้ป่วยและช่วยปกป้องให้เรารอดพ้นจากพยันตรายจริงไหม นะและท่านยังสั่งสอนให้เรามีความรู้ไม่ว่าแต่กวาดบ้านล้างจานหุงข้าวและอื่นๆอีกมากมายจริงหรือไม่ อ่าจนถึงสุดท้ายคือ ความรักที่มอบให้กับเราแม้แต่เราจะแต่งงานยังไม่ได้แต่งงานมีลูกหรือยังไม่ได้มีครอบครัวพ่อแม่ก็ยังรักและเป็นห่วงเราอยู่เสมอความรักเหล่านี้ได้รับกับพ่อแม่จริงหรือไม่ จริงนั่นเองดังนั้นบุคคลที่หาได้โดยยากที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เลยมีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือ บุพการีและกตัญญูกตเวทีบุคคลสองอย่างนี้หาได้ยากยิ่งบุพการีคือใครคือบุคคลที่ทำคุณแก่เราก่อน แฟนของเรามาจีบตอนที่เราโต สามีของเรามาจีบตอนที่เราเป็นสาวสวยแต่ใครล่ะที่อยู่กับเราตั้งแต่คลอดเรามาจนถึงวันที่เราแต่งงานจนถึงวันที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยจนถึงวันที่เรามีปัญหาชีวิตแม้แต่เราจะสุขจะทุกข์ใครล่ะที่ยัง อยู่กับเรานั่นก็คือ อ่าดังนั้น เมื่อเรารู้ว่าพ่อแม่ทำคุณกับเราสิ่งที่เราจะต้องมีคือกตัญญูกตเว คือเมื่อรู้ว่าบุคคลนั้นทำคุณแก่เราต้องทำคุณตอบแทนนั่นเองนี่คือความกตัญญูดังภาพที่เราได้มองเห็นนี่ก็คือ เวลาสมเด็จย่าจะออกงานแต่ละครั้งเราจะได้เห็นหน้าตาคุ้นมากเลยคือในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยต้องยืนอยู่ข้างหลังทั้งๆที่พระยศของท่านถือว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินจะต้องเดินนำหน้าทุกคนเดินไปไหนทุกคนต้องกราบต้องไหว้หมดเลยแต่มีคนหนึ่งที่ท่านให้ความเคารพและสำคัญมากก็คือบุพการีของท่านนั่นคือสมเด็จย่า นะหรือว่าเป็นพระมารดาของท่านท่านจะเดินข้างหลังแม่ตลอดนะท่านจะไม่เดินนำหน้าแม่ตัวเองท่านจะให้แม่ท่านเดินก่อนแล้วท่านประคองท่านก็เดินข้างหลังไปพร้อมๆกันแล้วก็ประคับประคองอ่าสมเด็จย่า นะและท่านก็ไปทานอาหารหนึ่งอาทิตย์ท่านจะไปทานอาหารกับแม่สามวัน ขี่เครื่องบินส่วนตัวไปที่เชียงใหม่เพื่อที่จะไปทานอาหารเย็นกับแม่ของตนเองทั้งๆที่ ภารกิจของท่านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่เวลาหนึ่งที่ท่านจะต้องว่างคือต้องไปทานข้าวกับแม่ก่อนเพราะว่าแม่ถามถึงนะคะอันนี้ก็คือ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านเป็นบุคคลที่เป็น ราชาผู้ยอดกตัญญู ดังนั้นห้าอย่างนี้ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเดินตามและทำตามก็คือหนึ่งตัวอย่างของความกตัญญูมีอยู่ห้าประการอ่านพร้อมกันหนึ่งเชื่อฟังคำสั่ง สอนของพ่อ สองดูแลท่านยามเจ็บ หรือแก่ชราสามรักษาความสามัคคีในหมู่พี่ สี่ไม่ทำให้พ่อแม่ต้องทุกข์ ห้าแสดงความกตัญญูเมื่อท่านล่วงลับไป แล้วดังนั้นความกตัญญูจึงไม่เคยทำร้ายใครเลยยิ่งมีความกตัญญูมากเท่าไหร่คุณค่าของเราก็มากขึ้นเท่านั้นเอง ดังนั้นลองมาดูซิว่าบุญใหญ่ที่ได้จากการดูแลพ่อแม่มีอยู่กี่อย่างมีอยู่ประมาณสิบสองอย่างอย่างที่หนึ่งอ่านพร้อมกันหนึ่งทำให้เป็นคน สองทำให้เป็นผู้มีสติรอบ สามเป็นผู้มีเหตุ สี่เป็นผู้พ้นจากทุกภัย ห้าได้ลาภมาโดย หกทำให้แคล้วคลาดยาม เจ็ดทำให้เทวดามา แปดทำให้ได้รับการยก เก้าทำให้เจริญ สิบจะมีลูกที่ สิบเอ็ดมี สิบสองเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ชน นี่คือสิบสองบุญใหญ่ที่ได้จากการดูแลพ่อแม่นั่นเองนะคะดังนั้นวิธีที่เราจะต้องแสดงความกตัญญูมีอยู่หนึ่งคือต้องเลี้ยงดูท่านนะคะหรือผู้มีพระคุณเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลและตอบแทนสองต้องรักษาความสามัคคีกันในหมู่พี่น้องและภายในครอบครัวด้วยนะคะวิธีแสดงความกตัญญูตัวที่สามคือต้องทำให้ท่านภาคภูมิใจในฐานะที่เราเป็นนักเรียนมาที่นี่มาอบรมจะต้องตั้งใจ ฟังต่อไปสี่ ต้องไม่ทำให้ท่านลำบากใจ นะคะจบการนำเสนอปรบมือให้พี่ผามด้วย ใช้เวลาสิบนาทีต่อมาเรื่องที่ เรื่องที่ คุณธรรมนำไทยเรื่อง พอเพียงอ่ะ ความพอเพียงคืออะไร ความพอเพียงคืออะไรอ่านพร้อมกันหมายถึง ความพอเพียงในการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลางมีเหตุผลใช้ความรู้ในการตัดสินใจรอบคอบมีความพอประ พอ ไม่เบียดเบียนตน สัง และสิ่งแวดไม่ประ สร้างภูมิคุ้มกันที่ รู้เท่าทันการ นี่คือสโคปหรือใจความสำคัญของคำว่าพอเพียง พอเพียงไม่ใช่ว่าพอแล้วแล้วไม่เอาอีกไม่ใช่ แต่มันรวมไปถึงการรู้จักสังคม การรู้จักสิ่งแวดล้อม การที่เราไม่ประมาทแปลว่าเราพอเพียงนะ เพื่อไม่ให้เกิดเพศภัยเกิดอันตรายกับเรา สร้างภูมิคุ้มกันที่ดี รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง ยิ่งเรารู้โลกกว้างมากเท่าไหร่ ยิ่งเราสร้างความพอเพียงให้กับตัวเรามากเท่านั้น ดังนั้นดังคำนี้นะคะ เป็นการพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับนะคะฉันต้องสร้างพื้นฐานคือพอ